ร่วมปล่อยของโดย รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i ยุคใหม่ซ่านิยม ใหม่สาหร่ายทอดกรอบโอโนริจากโออิชิ เครื่องดื่มเป๊ปซี่
กลับมาครับปล่อยของต้องสำแดงครับในช่วงนี้ครับเป็นความเต็มที่ในกีฬาลูกหนังครับฟุตบอลนั่นเองจะเป็นทักษะแบบไหนไปดูกันเลยกับช่วงปล่อยของเต็มที่โลกเห็น
ช่วงปล่อยของเต็มที่ให้โลกเห็น
สวัสดีครับ ผมชื่อเบคครับ เล่นตำแหน่งศูนย์หน้า ฉายาของผมตอเลสแห่งวัดสุทธิวรารามครับ
สวัสดีครับ ผมต้นครับ ตำแหน่งที่เล่นปีกซ้ายครับ ฉายาของผมก็คือเมสซี่แห่งโรงเรียนวัดสุทธิวราราม
และวันนี้ทั้งสองคนจะต้องมาแข่งกันโดยใช้ทักษะความคล่องตัวเลี้ยงหลบอุปสรรคและมายิงประตู ใครทำเวลาได้เร็วกว่าชนะครับ คนแรกเป็นต้นครับ ต้นใช้ทักษะเลี้ยงลูกด้วยหน้าเท้า มาถึงอุปสรรคครับ หนีบบอลข้าม ยิงประตู เก้า วินาที นับว่าเป็นเวลาที่น่าพอใจมาดูเบคกันบ้าง ถ้าทำได้ดีกว่าชนะครับ ต้องเร็วกว่า เก้า วินาที เบคใช้หลังเท้าล้วนๆครับ กระโดดข้ามและยิงประตู เจ็ด วินาทีครับ โอ้โห ยอดเยี่ยมจริงๆ ด้วยความคล่องแคล่วและการยิงประตูที่แม่นยำทำให้เบคเป็นผู้ชนะ ปล่อยของได้เต็มที่แบบนี้ก็รับของรางวัลจากเครื่องดื่มเป๊ปซี่ไปเลยครับ
ผ่านไปครับกับความเต็มที่แบบเทพๆครับผมตอนนี้ครับมาต่อเลยว่ากับความป่วนมันฮาครับจะป่วนมันฮาแค่ไหนไปเจอกันเลยกับช่วงปล่อยของออกลายป่วน
ช่วงปล่อยของออกลายป่วน
วันนี้ค่ะเรามาป่วนกันที่โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชลาดกระบังค่ะและจอมป่วนของเราก็คือเจมสี่ทับสามค่ะ
ภารกิจป่วนแต่งหน้า
ภารกิจออกลายป่วนเจมจะต้องไปหาคนมาแต่งหน้าครับสีนี่แบบโดเรมอนเลยครับมีเวลาสิบนาที
เฮ้ยเธอช่วยแต่งหน้าเราให้หน่อยดิ เนี่ยแต่งแบบเนี่ยเนี่ย เนี่ยโอ้ถ้าเธอแต่งนะถ้าเธอจะน่ารักมากเลยอ่ะ จริง
ใครๆก็บอกอย่างนั้นอยู่แล้ว
เฮ้ยจริง
ไม่เอาอ่ะไม่เอาไม่ว่างไม่มีอ่ะ
โอ้โห
กลุ่มนี้เขาบอกไม่ว่าง
เนี่ยแต่งไหมเนี่ยโดเรมอนอ่ะ
ก็จะไม่มีแพนด้า
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกนะช่วยเราหน่อยนะ
เป็นอ่ะ
อ่ะเราเลี้ยงน้าเธอก็ได้
ขอสี่แก้ว
โอ้โหน้อง
อ่ะโอเคโอเคได้ได้สี่แก้วก็ได้
เห็นแกกินเลย โอ้โห เห็นว่าเลี้ยงน้ำครับเลยมาแต่งหน้าเป็นโดเรมอนป่วนกันขนาดนี้ครับก็รับสาหร่ายทอดกรอบโอโนริจากโออิชิไปเลยครับ
เอาละครับ ถึงเวลาชิงทุนการศึกษากับโรงเรียนนะครับมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนะฮะแต่ด่านนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยครับต้องมีทั้งความแข็งแรงความแม่นยำกับเกมนี้ชื่อว่าพุ่งตกชกแม่น
ด่านสุดท้ายต้องใช้ทักษะผู้รักษาประตูชกบอลให้พุ่งไปชนเป้าหมายทำได้รับทุนการศึกษา หนึ่งหมื่น บาท
คนแรกครับสาวน้อยหนึ่งเดียวน้องแพรว มาดูครับผู้รักษาประตูหญิงครับยิ่งหายากอยู่ด้วยนะจะชกบอลเข้าเป้าหรือไม่ ถ้าพร้อมแล้ว ลุยบอลมาแล้วน้องแพรว บอลมาแล้วน้องแพรว บอลมาตั้งนานแล้วแกเพิ่งโดดไม่ผ่าน ความหวังที่สองครับน้องฟลุก พร้อมแล้ว ลุย บอลมาฟุกไป ฟุกไป เออ เมื่อกี้ผู้หญิงช้าไอ้นี่ไวกว่า ไม่ผ่าน และคนสุดท้ายคุณซัน คุณซัน ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่คุณแล้วอยากจะบอกอะไรกับน้องๆธัญบุรีมั้ง
อยากจะบอกว่าพี่ทำเต็มที่ครับ
มีอย่างอื่นไหมถ้าไม่ได้อ่ะเดี๋ยวพี่ควักจ่ายเองเลยหมื่นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้เดี๋ยวพี่เบิร์กกับพี่ผ้ากุ้งให้ครับผม
มาดูแต่พร้อมแล้วคุณซัน ลุย บอลมา วิ่งไปแล้วคุณซันยังไง โอ้โห ชกโดนครับแต่บอลไม่เข้าเป้าแบบนี้ทำไม่สำเร็จ
ร่วมขบวนการปล่อยของโดย รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i ยุคใหม่ซ่านิยม สัมผัสสุดยอดปลาญี่ปุ่นกับฤดูปลาชิมะฮอกเกะย่างที่ยาโยอิ รองเท้าผ้าใบโกลซิตี้ เครื่องดื่มเป๊ปซี่ ใหม่สาหร่ายทอดกรอบโอโนริจากโออิชิ
เรามีของรางวัลที่ระลึกครับปลอบใจครับจากรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสกูเปีย บัตร วี ไอ พี ครับจากร้านอาหารญี่ปุ่นยาโยอิ รองเท้าผ้าใบโกซิตี้ เป๊ปซี่ดนตรีเต็มที่ด้วยกันได้ และสาหร่ายทอดกรอบโอโนริจากโออิชิ สุดยอดครับฝากไว้ทิ้งท้ายครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปกดไลค์นะใน Facebook ของรายการปล่อยของครับสัปดาห์นี้รุ้นของที่ระลึกจากคุณซันประชากรนั่นเองและยังมีรุ้นนะรับนะครับโทรศัพท์มือถือโนเกียรุ่น เอ็น เก้า อีกด้วยนะครับ สัปดาห์หน้ากลับพบกันใหม่ครับทุกวันเสาร์ สิบนาฬิกาได้เวลาปล่อยของ ลาไปก่อนสวัสดีครับ และนี่คือความหวังสุดท้ายครับของโรงเรียนธัญบุรีครับแน็กชาลี เฮ้ยโอ้โห โอ้โห ลุย แล้วครับปึ๊บนินจาแน็กครับโอ้โหเอาละครับเล็งครับแน็กเล็งครับ